สวัสดีค่ะสะใภ้ฝรั่งเศสบายเมียฝรั่งชนบท กินข้าวค่ะเพื่อนๆจ๋ากินข้าวกลางวันเนาะ มีถั่วงอกที่ปูเพาะไว้นะจ๊ะแล้วก็ปลาทูเค็มค่ะเพื่อนๆจ๋าปลาทูเค็มเนาะ เดี๋ยวให้ดูถั่วงอกจ้ะ แล้วก็มี ป่นปลาจ้ะป่นปลากระป๋องเนาะพริกป่นปลาจ้ะ ไส้กรอกค่ะไส้กรอกอีสานค่ะแซ่บแซ่บเปรี้ยวดีจ้ะก็จะมี กะหล่ำดอกค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ใบเขาเนาะ หน่อไม้ฝรั่งเขียวจ้ะ คุกเช็ดหรือซูกินีค่ะอันนี้กะหล่ำจ้ะ มากินน้ำกันค่ะเพื่อนๆจ๋า หาข้ออ้างค่ะวันนี้ค่ะ <laughs> หาหมูกินข้าว ไม่ได้ทำงานค่ะช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า รอหน่อไม้ฝรั่งเนาะ มาค่ะ เห็นไส้กรอกบ่จ๊ะ ไส้กรอกเดี๋ยวปูหมุนเนาะ มากินข้าวน้ำกันด้วยจ้ะ พริกป่นปลาทูจ้ะแซ่บๆ ลวกเอาค่ะปูชอบลวกกรอบๆกรุบกรุบกรุบ ถ้าต้มนานปูไม่ค่อยชอบค่ะอร่อยอร่อย อันนี้กินคนเดียวค่ะไม่ใช่ช้อนกลางค่ะแล้วก็ สามีบ่กินน้ำดอกจ้ะเมนูประมาณนี้จ้ะ สามีพาเข้าป่าไปสองครั้งแล้วค่ะไปหาเห็ดเนาะ ปีนี้ยังบ่เห็นเห็ดเลยจ้ะ แต่ว่าเพื่อนสามีคนในหมู่บ้านนะคะ เขาไปเห็นอยู่จ้ะ แต่เห็นบ่หลายเนาะปีนี้เนาะ เห็ด เอ่อ เห็ดหูหมูนะคะ คล้ายๆเห็ดหูกระต่าย แล้วก็เห็ดโมรี โมรีนะคะ เห็ดที่เป็นดอกยึกยักยึกยักแบบเนี้ยค่ะเพื่อนๆจ้ะ ค่ะ นี่ฝนตกเดี๋ยวจะเข้าไปดูใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็ลวกบ่ต้องสุกมากค่ะ กินข้าวกับน้ำพริกกินที่ไรก็อร่อยเนาะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ข้างนอกแดดแรงแรงค่ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ก็คือจะร้อนจัดนะจ๊ะ เมื่อเช้านี้ลูกอยากออกข้างนอก ปูพาออกไปเพราะไปปะทะแสงแดด หนาวมาก เย็นนะคะเพื่อนๆจ๋า แดดแรงแต่ว่าเย็นมากค่ะข้างนอกจ้ะ แล้วก็ลมนิดหน่อยจ้ะ ปูว่ากินข้าวเสร็จ เอาลูกนอนอะไรแล้วว่าจะพาลูกออกไปไดยา ให้หอมกระเทียมจักหน่อยจ้ะ วันละนิดเนาะ อร่อย เดี๋ยวหน่อไม้ฝรั่งขาวออกเดี๋ยวครูจะพาเพื่อนๆไปขุดหน่อไม้ฝรั่งขาวค่ะ สนุกสนุกค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ถือว่าลำบากหรอกค่ะ มาอยู่เมืองนอกเนาะ ค่าแรงมันก็คุ้มกับที่เราทำงานเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ปูก็เลยมีความรู้สึกว่าบ่ลำบากค่ะ ทุกคนก็ต้องทำงานหมดทุกคนนะจ๊ะ ช่วยสามีเนาะช่วยกันหานะจ๊ะ เขาก็รับผิดชอบอย่างอื่นไปเราก็รับผิดชอบของเราไปนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งทางบ้านปู่เขาบ่เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะเพื่อนจ๋า เราไม่ได้ร่ำได้รวยมากหรอกจ้ะแต่ว่า ไม่ได้เดือดร้อนนะคะก็คือ แม่ก็ไม่ได้ว่าจำเป็นว่าต้องส่งต้องส่งต้องส่งนะอะไรเงี้ยค่ะ แต่สมัยก่อนอะปูส่งทุกเดือนค่ะเพราะว่าปูมีวินัยในตัวเองนะคะคือบอกตัวเองไว้ว่า ยังไงเราก็ต้องส่งแม่เนาะเราเป็นลูกเนาะเราก็ เรามีกินเราก็อยากให้พ่อแม่มีกินนี่ไงจ้ะเพื่อนๆจ๋า ก่อนมีลูกปูส่งทุกเดือนค่ะ ด้วยเงินของเราเองนะคะ สามีช่วยส่งมาประมาณ หนึ่งปีค่ะหลังจากนั้นเราอยู่กับเขามาเนาะเราก็เห็นแบบ รายจ่ายเห็นอะไรหลายๆอย่างนะคะเรา เราไม่อยากเป็นภาระให้เขานะจ๊ะปูก็หา หาเสร็จแล้วก็ หาเก็บเจ้าของแล้วก็ส่งทั้งบ้านเจ้าของจ้ะบัวค่อยได้ช่วยอะไรสามีหรอกจ้ะสามีเขาก็รับผิดชอบของเขาไปนะจ๊ะหลายอย่างมากค่ะเพื่อนๆจ้ะ เจ๊เขาไม่ใช่คนร่ำคนรวยเนาะ แต่ว่า ก็บอกตัวเองว่าก็ถือว่าโชคดีนะคะเพราะว่าเมืองไทยเราแบบ เราพออยู่พอกินนะคะแม่แกก็ ส่งไปให้เนี่ยค่ะแกก็เจ็บเก็บไว้ให้ปู่อะแกบ่ค่อยได้ใช้หรอกค่ะนอกจากเวลาแกจะใช้แกก็ถึงจะบอกค่ะส่วนใหญ่แกจะเก็บไว้ให้เนาะกูจะให้พ่อส่วนหนึ่งให้แม่ส่วนหนึ่งจ้ะ แล้วก็ เวลากลับเมืองไทยที่ปู่จะให้พี่สาวค่ะประมาณหมื่นหนึ่ง เขาดูแลพ่อแม่เนาะ เราต้องช่วยกันนะจ๊ะ พี่ชายปู่ก็ให้เหมือนกันจ้ะ เพราะว่าเขาทำงานอยู่กรุงเทพจ้ะเขาบ่ได้มาช่วยดูแลเนาะ ทุกคนก็รู้หน้าที่มีวินัยอะค่ะก็ เราบ่ปล่อยให้เป็นภาระของคนใดคนหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วเวลา หลานทำอะไรอย่างเช่นซื้อบ้านใหม่เงี้ยนะคะปูก็ช่วยหมื่นนึง แบบเนี้ยค่ะ น้ำใจต่างหากเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทางบ้านก็คือ บ่ได้ว่ามีเรื่องเจ็บป่วยต้อง รักษาตัวที่แบบว่า โคม่าอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะก็เข้าโรงพยาบาลนิดๆหน่อยๆตามประสาพ่อแม่นะจ๊ะเพื่อนจ๋า ถึงแม่บอกว่า ว่าต้องส่งก็ได้แต่ว่า เราเป็นลูกเนาะ เราท่องเอาไว้เสมอค่ะคือ ถ้าเรามีกินน่ะพ่อแม่ก็ต้องมีกินด้วยค่ะปู ปูเชื่อค่ะเชื่อตรงนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะจะเล่าให้ฟัง อย่างเช่นปู่ทำงานประมาณนี้เนาะ ก็จะไม่ได้รับเต็มๆอะไรมากมายแต่ว่าปู่บ่มีภาระอะไรมากเลยค่ะ ทำมาเก็บของเจ้าของเอาเข้าบัญชีให้ลูกมั่งแล้วก็ใช้ของเจ้าของมั่งเนี่ยจ้ะ แล้วก็ ปู่รู้สึกว่าเอ่อรู้สึกว่า เงินที่เรามีอยู่น่ะถ้าเราส่งไปให้พ่อแม่ หลังๆมามันมันจะมีเงินเข้าบัญชีเองน่ะด้วยตัวเราทำหรือเปล่าปูไม่แน่ใจนะคะ แต่ความรู้สึกเหมือน ความรู้สึกส่วนตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าเหมือนเดี๋ยวมันก็ย้อนกลับมามันก็มีเรื่องให้เงินเข้ามาในบัญชีเราอยู่เรื่อยๆนะคะถึงจะไม่มากไม่มายแต่ไม่เคยขาดค่ะ ปูก็เลยมีความเชื่อว่า ถ้าเราให้พ่อแม่เราอ่ะไม่อด เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะย้อนกลับมาหาตัวเราเองปูเชื่ออย่างนั้นค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะ ปูที่เล่าให้ฟังเด้อ พี่ชายปู่เหมือนกันค่ะคนที่ทำงานอยู่กรุงเทพ อันนี้ขออนุญาตพี่เนาะเอามาเล่า เขาไม่ค่อยได้กลับบ้านหรอกค่ะเขาทำงานอยู่กรุงเทพ นานๆจะกลับที มีอยู่วันหนึ่งเขากลับมาบ้าน กลับมาบ้านเขาไม่ค่อยอยากอยู่เท่าไรเขาบ่ชินนะจ๊ะ ทีนี้เขาไปกินเหล้าบ้านเพื่อนข้างบ้าน ด้วยความที่แม่น่ะเป็นห่วงลูก ก็เลยไปตะโกนเรียกลูกชายนะจ๊ะว่า กลับบ้านเถอะลูกมันนานแล้ว พี่ชายปู่เวลาได้กินก็ไหลเหมือนกันจ้ะ ที่นี่ คงจะกลุ่มนิดนึงนะมั้งคะพี่ชายก็เลยสวนแม่มาน่ะแบบ อันนี้ขออนุญาตขออนุญาตพี่ชายนะคะบ่ได้เอามา พูดให้เสื่อมเสียดอกจ้ะ พี่ชายเลยตะโกนบอกแม่ว่าแกรู้ไหมนี่ว่าฉันเป็นใครนี่ฉันเป็นผู้จัดการเด้ฉันทำอะไรฉันรู้โน่นนี่นั่น แบบแรงนะคะแรงด้วยความกลุ่ม กลุ่มกลุ่มนะคะกลุ่มเมาเนาะ ทีนี้แม่แกเครียดแกโกรธ แกโกรธแรงมากแกไม่เคยโดนลูกตะโกนว่าขนาดนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ตอนแรกปู่บ่รู้ดอกอันนี้แม่เล่าให้ฟังแกโกรธมาก แล้วพี่ชายก็กลับมาบ้านเนาะแล้วก็กลับมาบ้านเสร็จกับปกติแล้วก็กลับไปทำงานกรุงเทพต่อ ที่นี่ เอ่อถามแม่แม่บอกว่ากูเครียดให้มันหลายยังไงกูจิบ่ให้อภัยมัน มันมา ตะโกนใส่กูอย่างงี้ได้ยังไง เป็นผู้จัดการนู่นนี่นั่นบ่มีวันกูบ่มีวันให้อภัยมันแม่พูดอย่างนี้เลยนะคะ ที่นี่มีอยู่วันหนึ่งที่ปู่กลับลงไปบ้าน พี่ชายก็ลงมาจากกรุงเทพ พอลงมาจากกรุงเทพ แกก็รู้แหละว่าแม่โกรธ แม่ก็ตึงๆแม่ก็บ่พูดที่นี่ ปู่ก็เลยพูดกับพี่ชายว่า ขอโทษด้วยค่ะ มึงกับไปเอาธูปเทียนดอกไม้มาขอขมาแม่ปะไร ไปซื้อดอกไม้ตลาดน่ะมาขอขมาแม่ก็เลยพูดอย่างนี้เนาะ พี่ชายเอารถมอไซค์ออกไปไปซื้อซึ่งเขาจะเป็นคนออกแข็งๆนะปูก็งงเอ้าที่ปูพูดไปบ่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่ชายจะเชื่อเรา ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนมา ถ้ามึงอายกะเดี๋ยวกูจะทำน้ำกูก็ถือโอกาสขอขมาพ่อแม่น้ำปูก็ว่างี้เนาะอ่ะสงกรานต์จำได้แล้วสงกรานต์จ้ะ พี่ชายมาขอขมา ปูก็ทำทำด้วยค่ะปูก็ทำต่อหน้าพ่อแม่ แล้วพี่ชายก็ก้มกราบขอขมา ซึ่งปูก็งงนะว่าสไตล์พี่ชายน่ะว่าใช่แบบนั้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า คือจะเป็นคนขี้อายเนาะแล้วก็ กิจกรรมประมาณเนี่ยคือบ้านเราจะไม่ค่อยจะทำนะคะจะเป็นอะไรที่แบบอายๆนะคะรักพ่อแม่อยู่แต่อายๆที่นี่ พอขอขมาเสร็จแล้วเนาะค่ะ เลยไม่ได้กินข้าว <laughs> เมาอย่างเดียว พอขอขมาเสร็จแล้ว ตอนกลางคืนจากบ้านปูจะเป็นใต้ถุนโล่งเนาะมีเป๋ผูกสองสามอัน แม่เขานอนพ่อกับเขานอนแหละ ปูก็ชอบนั่งอ่ะเอ่อเล่นเป๋ กลางคืนเนาะนั่งข้างนอกแบบรับลมเย็นๆนั่งคิดนู่นคิดนี่ไป แล้วพี่ชายเขาก็ชอบเหมือนกันจ้ะเขาก็ออกมานั่ง คนละปีเนาะ แล้วมีโอกาสได้คุยกันเพื่อนๆจ๋า พี่น้องคุยกันเนาะ ขออนุญาตนะคะ ถ้าพูดไม่เพราะนะคะ พูดตามภาษาพี่น้อง ก็เลยถามว่า เฮ้ย มึงทำไมยอมขอขมาพ่อแม่ ซึ่งไม่ใช่สไตล์มึงเลยนะ ปูถามพี่ชายแบบนี้ รู้ไหมคะ พี่ชายพูดว่ายังไง ปูมึงฟังกูเด้อ มึงรู้ไหม กูทะเลาะกับแม่ กูกลับไปทำงาน ตั้งแต่วันที่กูทำงานจนปัจจุบันเนี่ย กูมีเรื่องเสียเงินตลอด โดยที่แบบ กูบ่รู้ว่ามันไปได้ยังไง คือทำอะไรก็บ่ขึ้นน่ะ กูสัมผัสได้เองน่ะ ว่ามันทำอะไรไม่ขึ้นเลย แล้วกูเสียเงินทีละหมื่น ทีละสองหมื่น ทีละห้าร้อย เรื่องไม่ใช่เรื่องอ่ะ ไม่ใช่เรื่องการพนันนะคะ เรื่องชีวิตประจำวันนี่แหละ เสียเงินไปโดยใช่เหตุแล้ว คือแบบ คืองงอ่ะ พี่ชายปกติจะบ่ค่อยอะไรมากมายกับเรื่องพวกนี้ค่ะ พี่ชายบอกว่า มึงเชื่อไหมเงินกูอ่ะ มีอยู่ตั้งเป็นหลายบาทว่างั้นเถอะไปบ่เอ่ยชื่อ หลายบาทพอสมควรค่ะ แต่พี่ชายบอก เดี๋ยวออก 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 คือรู้สึกว่าทำอะไรก็บ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ชายก็เลยว่าไม่รู้จะกลับลงไปขอขมาพ่อแม่ นั่นแหละ ที่ทำให้เขาลงมาอีกรอบ แล้วเผอิญปู่น่ะพูดกับเขาว่ามึงก็ขอขมาพ่อแม่ซะปะไร พี่ชายก็เลยยอมขอ พี่ชายก็บอกว่า ใครบ่เชื่อ กูเชื่อแล้ว ว่าถ้าทำบ่ดีกับพ่อแม่ หรือทำให้พ่อแม่เสียใจนี่ทำมาค้าบ่ขึ้นแน่นอน นี่ออกจากปากพี่ชายปูเองเลยนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เล่าจากประสบการณ์ของพี่ชายนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ พี่ชายยอมทำอ่ะ แสดงว่ามันก็หนักพอสมควรนะ ปูว่านะ จริงๆอ่ะ โดยความส่วนตัวของปูน่ะ ปูรู้สึกอยู่แล้ว รู้สึกตั้งแต่การส่งเงินแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็คือ ปูท่องเอาไว้ในใจว่า เรามีเท่าไหร่ เรามีไม่มาก หรือมีมาก เราก็ต้องส่งให้แม่ ให้เป็นหน้าที่ ถึงแกจะมีของแกอยู่ ก็ต้องส่งให้เป็นหน้าที่ นี่คือความตั้งใจของตัวเองค่ะว่า ยังไงก็ต้องส่ง ถึงแกจะมีเก็บเป็นหกหมื่นเจ็ดหมื่นก็แล้วแต่แกค่ะ ยังไงก็ต้องส่งให้เป็นหน้าที่ ก็จริงๆค่ะ ความรู้สึกปูคือจริงๆ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น บางเดือนนะคะ ปูมีแค่พันเดียว พันยูโร ปูโอนให้แม่สามร้อย อันนี้ยกตัวอย่างแค่เคสเดียวนะคะ อ่ะสักพัก เดี๋ยวก็มีเงินส่วนนี้ส่วนนั่นเข้ามา อาจจะเป็นเพราะจากการทำงานด้วย หรือเราเก็บสะสมชั่วโมงด้วย ปูบ่แน่ใจนะคะ แต่แต่ปูมีความเชื่อนะว่า เพราะมันหลายทีนะ เดี๋ยวมันก็มีเงินเข้ามาในบัญชี ว่าให้ปูเป็นศูนย์เลยสักครั้งเดียว แล้วก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น อ่ะ ปูส่งให้แม่อีก แล้วก็มีมาอีก มาเรื่อยๆ จนแบบ ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ เอาจริงๆบ่ได้ว่าพูดให้เพื่อนแบบ คิดเหมือนกันนะคะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลย พอหลังจากมีลูกปุ๊บปุ๊บก็บอกแกว่า ปูบ่ได้ส่งทุกเดือนนะ ปูต้องเก็บให้ลูกนำแล้วก็ปูมีปูก็จะส่ง ปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยขาดค่ะ ไม่เคยเดือดเดือดร้อนสามีด้วยค่ะ ช่วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋า ช่วยกันเนาะ นั่นแหละค่ะ ปูก็ถือว่ามีความสุขนะคะไม่ใช่ว่าลำบากนะคะ อาจ อาจจะ ทำงานสมบุกสมบันกว่าอยู่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่เรามองในแง่ดีเนาะคนรอบข้างเราไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ไม่จนนี่หมายความว่าพอมีใช้น่ะเนาะ บ่ได้ถึงขั้นขาดเฮ้ยต้องโทรมานู่นนี่นั่น คือเขามีใช้ของเขาอะพ่อแม่เขามีใช้ของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วปูก็ส่งไปให้เขาส่วนหนึ่งเนาะ สองคือสุขภาพร่างกายเขาเพราะว่า ญาติพี่น้องลูกหลานพี่สาวอะไรก็แล้วแต่ คือ บ่ทำให้บั่นทอนชีวิตเราบ่มีโรคภัยไข้เจ็บมากมายที่ถึงขั้นต้อง นอนโรงพยาบาลบั่นทอนครอบครัวเราค่ะถือว่าความสุขอย่างหนึ่งค่ะ สองก็คือเราก็ส่งตามหน้าที่ ที่ควรจะเป็น ลูกที่ดี นะคะ เห็นปู่ทำงานประมาณเนี่ยปู่พออยู่พอกินพอเก็บนิดๆนะคะเพื่อนๆจ๋าบ่ได้ว่าลำบากดราม่าอะไรขนาดนั้นนะคะอาจจะบ่มีเป็นล้านเป็นแสน หลายแสนค่ะ แต่ว่าปูอยู่ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าความสุขมันอยู่ตรงนี้ความสุขมันอยู่ตรงที่ว่า เราเรามอบให้คนที่เรารักคนที่เรารัก ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่จนแล้วเราได้มอบให้เขาในส่วนหนึ่งสองครอบครัวเราอยู่ในระดับ แบบนี้ค่ะถึงจะไม่อย่างนี้แต่ก็อย่าให้มันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ปูว่าคำว่าพอเพียงหรือ ความสุขมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะอยู่ตรงนี้จริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋า แต่ถ้าตราบใดที่พ่อแม่แบบ ไม่สบายต้องเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวก็ใช้เงินเป็นหมื่นเป็นแสน นั่นบ่มีความสุขแน่นอนค่ะแต่อันเนี้ยปูถือว่าเป็นความสุขนะคะถึงเขาจะเข้าโรงพยาบาลบ้างแต่ว่า เราพอมีจ่ายเราพอ ช่วยเหลือเขาแล้วพ่อแม่เขาก็มีจ่ายมีแบบ เก็บมีกินบ้างนะคะ บ่ได้มากได้มายแต่ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรค่ะถือว่ามีความสุขแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวมากินข้าวกันต่อนะพูดซะยืดยาวเลยค่ะต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆจ๋า บางคนความสุขอาจจะอยู่ที่เงินทองเยอะๆมากมายค่ะ แต่เรามีแค่นี้พูดถือว่ามีความสุขนะคะ อีกอย่างนึง ปูเป็นคนขี้เกรงใจนะคะสงสารสามีเนาะค่ะว่า เราแต่งงานกันแล้วนะคะ ถึงเขาจะไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรเราก็ต้องช่วยกันนะคะเพื่อนจ๋าแล้วปูหาแบบเนี้ยปูก็ ใช้ของปูไปแล้วปูก็เก็บ เก็บในส่วนหนึ่งแล้วปูก็ส่งให้แม่ ก็ถือว่ามีความสุขแล้วค่ะ สามีเขาก็รับผิดชอบในส่วนของเขาไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเขาก็ ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ เพราะมันเป็น หน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ยาวไปหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า ขออนุญาตกินต่อเนาะ อร่อยอร่อยค่ะ ยังไงคลิปนี้ลาไปแล้วจ้า พูดนานเนาะ